และผมจะฉีกให้ดูครับเรียนสตูลนะครับ เรียนบ้านนะครับ ลูกนี้มันมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นโรคเจาะนะครับเสื้อยุมหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเจอให้ดูครับที่เหลือๆครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพูดครับครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เรียนบ้านอย่างดี แต่ว่ามันเสียที่แบบมีปัญหาที่คือโรคเจาะใช่ เป็นโรคมันกินไปแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เอาที่เหลือๆในเรียนบ้าน แต่ที่ลูกที่ไม่เสียก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขายครับ นี่ครับแจกให้ดูอีก เราแจกให้ดูที่ภูมิที่มันเหลือๆนะ อันนี้เนี่ย อันนี้ เดี๋ยวให้ดูให้ดูครับให้ดู ยุ่มเหลืองหวานนะครับ ไม่ขมนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ เรียนสตูลนะครับ เรียนของสตูลนะครับ สั่งได้นะครับ มีหลายขนาดนะครับ ที่หวาดสดควนกาหลงจัดเต็มนะครับผม ทักมาทางแชทเลยครับ <laughs> วัด